ครับผม วันนี้ก็จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาทั้ง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีดวงดาวโคจรโยกย้ายราศีนะครับ อยู่ทั้งหมดก็คือ 1. ดาวพระพุธโยกย้ายนะครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ เวลา 11:19 น.เข้าสู่ราศีมังกรดวงที่ 1 ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 13 กุมภาพันธ์อยู่ที่เวลา 14:48 น.คือดวงที่ 2 ดาวพระศุกร์นะครับโคจรโยกย้ายราศีเป็นมหาอุดที่ลัคนาหรือว่าอยู่ตัวของราศีมีนวันที่ 18 กุมภาพันธ์เวลา 15:22 น.เป็นดาวที่ 3และดวงสุดท้ายคือดาวพระพุธได้โคจรเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 22 กุมภาพันธ์เวลา 13:45 น.เป็นดวงที่ 4 ส่งผลต่อท่านที่เกิดลัคนา 12 ราศีดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับราศีสุดท้ายนะครับก็คือลัคนาราศีมีนในช่วงเวลานี้ดวงดาวของคุณในข้อดีก็คือเรื่องราวของความรักนะครับถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะแนวโน้มดีช่วงของต้นเดือนเลยนะครับตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 22 กุมภาพันธ์เรื่องราวต่างๆของความรักเรื่องของโชคลาภเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับ แน่นอนว่าดาวราหูอยู่ในเดือนการเงิน โดยหลักเขาเรียกราหูค้นทรัพย์มีรายจ่ายมากแต่ในเดือนนี้มันมีรายรับเข้ามามากจึงทำให้ดูแล้วมันสามารถหมุนเวียนสภาพคล่องมีเงินเก็บดี นะครับไม่ต้องเป็นห่วงน่ากังวลใดๆถือว่าเรื่องการเงินการทองเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆแนวโน้มค่อนข้างจะสูงโอกาสการเลื่อนงานขยับตำแหน่งขยับสเต็ปนะครับมีแนวโน้มลุ้นหรือว่าราชการโยกย้ายประจำปีช่วงตุลาแต่ช่วงต้นปีอาจจะมีการขยับขั้นเงินเดือนรอบนี้ให้2ขั้นเลยก็เป็นไปได้นะครับมีแนวโน้มที่จะดีค่อนข้างจะสูงในเรื่องของการลงทุนถ้าใครมีแนวโน้มอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมอยู่ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงถือว่าเป็นเดือนที่ดีในดวงชะตาของคุณสามารถลงทุนได้บริวารดีไม่ส่งผลเสียหายอะไรนะครับแต่อย่างไรเสียดีตามดวงก็จริงก็อย่าได้ประมาทไม่ใช่เซ็นเช็คทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวให้ลูกน้องจัดการเองเดี๋ยวมันก็จนได้นะครับดวงดีก็จริงแต่เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยไว้ใจ 100% มันก็เป็นไปไม่ได้แต่แนวโน้มให้คุณไว้ใจบริวารได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นการไว้วางใจที่ระดับผมว่าน่าพึงพอใจ ดีกว่าต้องมาคอยเฝ้าระวังสั่งงานห่วงหน้าและพะวงหลังลูกน้องทำได้เปล่าต้องมาตรวจสอบลูกน้องอีกอย่างนั้นตายแต่เดือนนี้ไม่ได้ส่งผลแบบนั้นเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยผมว่าในช่วงนี้เกณฑ์ในภาพรวมยังไม่ถึงคราวที่จะเกิดโอกาสแบบนั้นอย่างรุนแรงหรือร้ายแรงอะไรนะครับเว้นแต่ว่านะครับ พื้นดวงชะตาของคุณมีดาวรับที่ไม่ดีอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าในภาพกว้างของลัคนาราศีมีนในเดือนนี้นะครับเรื่องการเงินการทองการงานหรือความรักถือว่ามีแนวโน้มส่งผลไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะ สวยงามประสบความสำเร็จแนวโน้มที่ดีค่อนข้างจะสูงนะครับ เป็นเรียกว่าโชคดีปีใหม่ของท่านเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ 15 แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆ ที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมด แต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริ อาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
คุณยุทธเนี่ยใช้ได้นะวางฤกษ์ใช้ได้นะครับ แต่
เราก็คิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไป
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆ จะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับ พื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับ เรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกัน ที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับ บรมครูต่างๆ จะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับ เพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ